ถ้าคุณอยากร่ำรวยมากขึ้นจากการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ คุณจำเป็นต้องมีสิ่งนี้ครับ Business Mind หรือคนที่มีหัวคิดทางธุรกิจ คนที่มีหัวคิดทางธุรกิจนะครับจะทำให้เขาเนี่ยหาเงินเก่ง เพราะว่าวิธีคิดของเขามันใช่ จึงทำให้วิธีหาเงินเนี่ยมันใช่ด้วย เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้จะชอบใช้ศักยภาพ ความสามารถตัวเองหากำไร ไม่ชอบเสียเวลาครับ ชอบทำอะไรที่ทุ่มเทศักยภาพลงไป แล้วก็ได้เงินนะแล้วก็สามารถที่จะทำหลาย ๆ อย่างได้พร้อม ๆ กัน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นคนที่มี business mind ลองวางแผนในการทำงานครับ ลองคิดให้มากขึ้นว่าธุรกิจของฉันจะโตได้เพิ่มอย่างไร ลองคิดวิธี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาดู คือธุรกิจส่วนมากเนี่ยใช้เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วิธี คุณอาจจะมีแผนสำรอง ถ้าวันนี้นะครับคุณเป็นคนที่มีหัวทางธุรกิจ อะไรก็ทำเงินได้หมดครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่โอป้าอยู่บริษัทนะครับไทยซัมซุงเนี่ยเขาขายมือถือใช่ไหมครับ แต่ว่าเขาก็มีไอเดียทางธุรกิจครับว่าเฮ้ยขายแอปพลิเคชันบางอย่างที่ไปใช้บริการในซัมซุงหรือว่าอาจจะขายเคส ขายฟิล์มกระจกเห็นไหมครับ นั่นคือการมีหัวทางธุรกิจ แทนที่เราจะขายแค่โทรศัพท์มือถือ แต่เรากลับขายอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเนี่ยกำลังไลฟ์สดอยู่ คุณจะทำยังไงให้คุณมี business mind ครับหรือหัวคิดทางธุรกิจ นั่นก็คือคุณต้องกล้าขายครับ พอคุณกล้าขายเนี่ยคุณนำเสนอสิ่งที่คุณขายออกไป นั่นคือคนที่มีหัวคิดทางธุรกิจ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าฉันคิดอะไรมันก็ทำเงินได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฝึกในเรื่องการคิดมากขึ้น คุณก็จะแม่นยำในเรื่องวิธีการหาเงินมากขึ้น แล้วก็วิธีการไปสู่ความสำเร็จมากขึ้นครับ และนี่ก็คือ business mind นะครับ ถ้าคุณกำลังคิดว่า เฮ้ย ฉันจะต้องเริ่มธุรกิจยังไง ตอนนี้คุณกำลังเป็น business mind แล้วครับโอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ